หมอนรองกระดูกเคลื่อนกับกระดูกสันหลังเคลื่อนรักษาแตกต่างกันอย่างไรนะฮะหมอนรองกระดูกเคลื่อนก็คือภาวะที่หมอนรองกระดูกนะครับเคลื่อนออกมาแล้วมีการไปเสียดสีเส้นประสาทนี่นะครับก็ทำให้มีอาการปวดโดยทั่วไปถ้าเป็นภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนหลักการก็คือเราจะเอาหมอนรองกระดูกบางส่วนนะครับส่วนที่มีการสัมผัสกับเส้นประสาทตรงนี้นะครับเอาออกไปส่วนกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับคือมีภาวะที่กระดูกสันหลังมีการเคลื่อนมากเกินกว่าธรรมชาตินะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นภาวะข้อต่อเริ่มมีความหลวมนะฮะมีการเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกทุกครั้งที่เคลื่อนเข้าเคลื่อนออกอย่างนี้นะครับจะมีการดึงรั้งเส้นประสาทก็ทำให้มีอาการปวดทีนี้โดยหลักการก็คือต้องทำไม่ให้เกิดภาวะที่มีการเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกนะครับก็อาจจะต้องมีการพิจารณาการเสริมน็อตที่กระดูกสันหลังเข้าไปด้วยนะครับก็จะเป็นการรักษาภาวะกระดูกเคลื่อนนะครับทั้งสองภาวะนี้คำพูดอาจจะดูต่างกันเล็กน้อยแต่ความหมายต่างกันมากนะครับต้องเอ็กซเรย์แล้วก็ MRI เพื่อค้นหาความผิดปกติให้ชัดเจนนะและถูกต้องนะให้การวินิจฉัยที่ถูกต้องก็จะรักษาได้ถูกต้องตามไปนะครับ